สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พามา ยามลอบดักปลาของเรารอบที่สองนะครับ หรือว่าไอ้โง้ดักปลานะครับผม นี่ก็เป็นไม้สระของเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารอบนี้จะเข้ากี่ตัวนะครับ ไปดูกันเลยครับผม มีได้ใช่ไหม รอลุ้นด้วยกันนะครับ
เหมือนเดิม
มันจะมีไซส์ใหญ่ก็ครับทริปนี้ ครับ ไปทางต่อครับผม หลายตัวเลยครับหลายตัว เรายกยกคนจะบ่อยนะ ขึ้นไป
ไม่ไหวว่ะ
ตรงตรงนี้เหรอ
ขึ้นไม่ไหวต้องขึ้นไปรับ
ผ่านเปาถึงกับขึ้นไม่ไหวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันอีกหนึ่งทีนะครับผม ดูนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พานเปากระจายให้ดูนะครับ อืม ดูครับความแรงครับ ตัวกิโลมีประมาณสักสามตัวครับตรงนั้นก็ไซส์ครึ่งโลนะครับผม แต้มสวยๆเลย มาเดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงรีดแล้วเราดูในถุงรีดหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานที่บ้านต่อนะครับผม ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราดักไว้ต่อนะครับ ไปรุ่นอีกหนึ่ง อี พี ครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่บ้านกันนะครับ ผลงานรวมของเรานะครับ ท่านผู้ชม ดูครับ ผลงานรวมเก้ากิโลกรัมนะครับ มีไซส์โลสองตัวครับริมนี้ ไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม ไงทริปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้สวัสดีครับ